เอาล่ะทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์ ผลเอ้ยการเดินทางสู่เผ่ามังกร วี สี่ กันอีกแล้วนะทุกคน และนี่คือสิ่งที่เราได้ เผ่ามังกร วี สอง อ่าหลังจากคลิปที่แล้วนะทุกคนที่ เราเนี่ยได้ทำการเก็บดอกไม้ไฟนะ แล้วเราก็บอกว่าจะไปล่าเจ้า แต่บังเอิญคือ ไอโปรแกรมไฟล์อัดของไอคลิปล่าเจ้าอ่าคลิปล่าเจ้าเนี่ย มันเสียทุกคน ก็เลยเอามาให้ดูกันไม่ได้นะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ได้เงินมาล้านหนึ่งแล้วก็เอาไปจ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็เลยได้เผ่า วี สอง มา คุณสมบัติของเผ่า วี สอง คือ เราสามารถบินได้นะทุกคน ให้เรากดอ่า กระโดดสองครั้ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง แล้วก็กดบินรัวๆทุกคน เอ้ยกด spacebar กด spacebar ค้างนะทุกคน หรือไม่ก็กดกระโดดค้างนะทุกคน มันก็จะได้ และอย่างที่สองคือเวลาเรา warp มันก็จะ warp แบบนี้นะ ตุ่ม มันก็จะมีเหมือนสะเก็ดไฟ ซึ่งไม่แน่ใจนะว่ามี damage ไหม เดี๋ยวลองดู อ่าการกระโดดไม่มี อาการบินไม่มี damage นะทุกคน
ฮ่าฮ่า อีฮ่าฮ่า
มาลอง
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ไม่มี damage นะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำการล่าเจ้าแล้วก็ทำเผ่า เผ่าไอ้นี่นะ เผ่ามังกร วี สามนะทุกคนไม่รู้จะทำได้ไหม ขั้นตอนแรกคือ เราจะต้องไปรับ quest ที่นู่นนะทุกคน ซึ่งเรารับมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกให้เราไปตีฉลาม ซึ่งเราก็จะมีผู้ช่วยมาเหมือนกันนะ ผู้ช่วยคนนั้นก็คือน้องกรณ์นั่นเอง นี่นะทุกคนผู้ช่วย จริงๆจะมีผู้ช่วยกวินนะทุกคน แต่กวินไม่ยอมมาอัดคลิปด้วยนะทุกคนก็เลยให้กรณ์มาอัดแทนนะทุกคน นี่กรณ์ กรณ์กรณ์
ฮะ
เห็นไอ้กรณ์ไหมอยู่ไหนเนี่ย
หนู
กรณ์เห็นไอ้กรณ์ไหม
หนูจมน้ำ
กรณ์ว่ายน้ำมาอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยว่ายน้ำตามเนี่ยว่ายน้ำมาอีกฝั่งหนึ่ง
ไหนอ่ะ ไหน
นี่ว่ายน้ำมาอีกฝั่งหนึ่ง
ไหนกูกัง
นี่นี่อยู่นี่
หนูกูกังกูกังไปกันหนูแล้วกูกังอยู่ไหน อ้าว
เขาไปไหนกันอะ อ๋อ
ก็ก็ก็กัง
มันมีเรืออยู่ตรงนี้นี่
ก็กังอยู่เกาะอะไรคือเกาะอะไร
แป๊บนึงนะครับ
หนูอยู่เกาะ
อุ๊ย
ปีสอง
อุ๊ยเขาไปเร็วจัด ไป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  ทุกคนมีคนใช้โปรอ่ะ
อ้าว
ตอนนี้กรนะกรถูกทิ้งนะทุกคน กรถูกทิ้งอยู่เกาะนั้น เอาเป็นว่ากรรอก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปหาด้วยแป๊บนึง เขาน่าจะล่าเกาะภูเขาไฟกันปะ ถ้าดูไม่ผิดนะเนาะ ถ้าเขาล่าเกาะภูเขาไฟกันจริงๆเดี๋ยวเราจะเก็บไข่มานะ แล้วก็เราก็จะทำไอ้นี่เป็นส่วนของหอกไอ้เนี่ย หอก Dragon Heart นะทุกคน เพราะเราไม่มีนะ แล้วเราก็อยากทำได้ปืนด้วย Dragon Storm นะทุกคน เพราะในอนาคตอ่ะเราจะต้องใช้ Dragon Storm แล้วก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
สม สมน้ำ หน้า เฮ้ย มังกร
ใต้ทะเลทุกคน
เจ้าเลยเกือกใหม่ ก็ก็กับชื่อกับเจ้าทะเลแล้ว
ซึ่งสำหรับคนที่กดติดตามเรานะก็ เราก็เดี๋ยววันนี้จะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้นะทุกคน อ่า Discord ของเรานะจะมี
ไอ้ก็ไปไปส่ง
แจก ของแจกกล่องของขวัญนะแจกของขวัญมากมายเลยนะทุกคน รวมถึง game pass อะไรต่างๆเนี่ยนะทุกคนหรือก็อาจจะเป็นพวกผลแก๊สเยติอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนเข้าแล้วก็กดติดตามนะทุกคน แล้วก็แค่พิมพ์บอกอ่าใต้คอมเมนต์ก็ได้ว่าพิมพ์บอกว่าอยากได้อะไรนะแล้วก็บอกชื่อมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะ add เพื่อนแล้วก็เข้ามาให้ผลเยติกันหรือบางครั้งก็ อาจจะเป็นถาวรก็ได้นะทุกคน คนถ้าซึ่งผลผลไม้ปีศาจถาวร อ่า ไม่แน่ใจว่าจะแจกไหมนะทุกคนแต่ ใครอยากได้ ผลอ่าพวก mythic ผลอะไรเนี่ย พิมพ์ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน อ่าใต้ล่างคอมเมนต์ก็จะรองรับสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใน Discord นะก็จะเป็น พวกผลระดับอ่าประมาณเนี่ย อ่าตั้งแต่ ผลพระถึงผล ล็อกเก็ตเนี่ยสามารถเลือกได้หมดเลยนะว่าอยากได้ผลอะไรแต่ใครที่เข้าดิสเนี่ยสามารถเลือกได้ตั้งแต่ผลล็อกเก็ตจนถึงผล อ่ามังกรเลยนะทุกคนซึ่งมังกรเนี่ย บางครั้งก็อาจจะให้ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยสำหรับเรื่องนี้นะทุกคน
ไอ้ก็ ไอ้ก็หนูอยากได้ผลอะไรอ่ะ
ซึ่งถามว่าเราเอาผลมาจากไหนอะเหรอเราซื้อมานะทุกคนเงินเราเป็นล้วนนะ
ก็กัน อ่ะ ก็กลาง
ครับ
แล้ว ก็ก็กลาง
รอบนี้ก็ภูเขาไฟไม่เกิดเลยไม่รู้เหมือนกันนะทำไมทุกคน แล้วก็มียังมี magnet อยู่นะ
ก็กลาง
ครับ
ขับขับเรือไปหาหนู
แป๊บนึงนะ ก่อนเฮ้ยทำไมอ๋อเขาถอยหลังอ๋อเขาขับเรือถอยหลัง เย้ว เนี่ยเราอยากได้ อันนี้นะทุกคน อุ้ยตาย
วิจ่ายไปแล้วทั้งควาย
นี่ Dragon Heart
วิตาย ตายอุ้ยอุ้ยตาย เออ
ซึ่ง Dragon Heart การที่จะทำ วี สี่ ได้ ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้
เออ
Dragon Heart ถึง เอ้ย ต้องใช้ Mastery Dragon Heart ถึง ห้าร้อยเลยนะทุกคนเท่า
ก็ก็ก็
Mastery ของ
ก็
บัตรมังกร
ก็ก็ก็ก้าหนูขึ้นไปข้างบนชั้นแล้วนะ
เหรอ
อ้าว อ้าวหนูตกลงน้ำ
เอ่อ อยากรู้มากเลยคืนต่อไป คืนอะไร หน่อยแน่นางบ้า เจอพิษฉันหน่อย นี่เจอพิษ เจอระเบิดตด สังเกตว่า
อ้าว
ส่วนใหญ่
ก็ก็อยู่ก่อนนี้เหรอ
คนพวกนี้เขาจะเอา ผลมังกร อุ๊ย ทะเลเกิด
ก็
อุ๊ย เอ้ย wait me wait for me wow wait for me โอเค
ก็ก็กลางอยู่ก่อนนี้เหรอ
ทันละ ใช่ โอ้โห Terror Shark หวังว่าจะขับทันนะ
ก็ก็กลางหนูไปหา
โอ้โหเร็วจัด โอ้โห เร็ว เร็วมาก
อ่ะ
Terror Shark หายแล้ว อ้าว full moon แล้วทำไมเกาะคิซึเนะไม่เกิดอ่ะ
ก็ก็กลางอยู่ตรงนี้
อ้าวเกาะคิซึเนะไม่เกิด อ้าว อ้าว
อ่ะ อ่ะ
อ้าวเกาะคิซึเนะไม่เกิด อ้าว อะไรอ่ะทำไมเกาะคิซึเนะไม่เกิด
ก็ ก็กลางอันนี้ อันอยู่ก่อนนี้เหรอ
อืม
เนี่ยก่อนเนี้ย
ทำไมเกาะคิซึเนะไม่เกิดอ่ะ
นี่ฟูมูหน่อยโกะ
ไม่เข้าใจเลย
ฟูมูหน่อยโกะ
อืม
กูกั้งหนูถึงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนะ
อ้าว กูกั้งกบขึ้นเรือไปแล้วเหรอ
เอา reset เหรอโอเค
กูกั้งกบ
รีก็รี
กูกั้งกบขึ้นเรือไปแล้วเหรอ
reset เร็วก่อนรีบว่ายมาเร็ว
อ้าว
ว่ายมาอีกฝั่งหนึ่งว่ายไปฝั่งนี้ แล้วก็ว่ายตรง เรือไหมก่อน
ไหน อ่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนขอบังคับรหัสน้องแป๊บ
ทุกคน ทุกคน แฮปปี้ ขึ้นเรือดีกว่า
ใช่ขึ้นเรือเลย ก่อนว่ายน้ำตามดีกว่า
ไม่เอาอยากขึ้นเรือ หนูอยากขึ้นเรือ
เนี่ยก่อนว่ายน้ำตามเลย
อ้าว อ้าว อ้าวทำไมเรือหายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว
ทุกคนตอนนี้เราไปแล้ว
อ้าว
อุ๊ย อุ๊ย
ไหนกูกังหนูยังไม่เห็นกูกังเลยเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ยติดอะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะทุกคน มันติดก้อนหินเหรอ เออเขาไปฝั่งนู้น พวงมาลัย
อ้าว
โอ้ไม่เออเออ
อ้าว
อะไรวะน่ะ
อ้าว อ้าวกูกังหนูเจอเรือเฮ้ยกูกังหนูเจอเรือกูกังแล้ว อยู่นู่น เจอแล้ว
ทำไมไม่เล่นโปรอ่ะ คลิปนี้ไม่ได้มีการสนับสนุนให้ใช้โปรหรือแต่อย่างใดนะทุกคน ว้ายตาย เอ้ยรอด้วย เอ้ย
เอ้ย กูกัง
เอ้ ย
เฮ้ย รอด้วย
เฮ้ยรอด้วยดิเอ้ย
ไอ้โก้สร้างปลาหินลอยฟ้าขึ้นมาแล้ว
รอด้วย เฮ้ยรอด้วยดิเอ้ย
เปิดฮาคิสังเกตดีก่อน
รอด้วย รอด้วย
มุ่งไปหาโก้กันเลย
รอด้วย เฮ้ย
ไม่ใช่อีกทางนึง
รอด้วย
ไปตรงนู้นเลย ไปตรงตรงนี้
ไว้ก็กันรอด้วย รอด้วยไอ้เจ้า
รอด้ว
รอด้วยเพื่อน
ย
โห
โห
ไอ้โก้มีครั้งหนึ่งอ่ะหนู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 กำลัง
จะตาย
ไอ้โก้หนูหนู
จะ จะตาย อ้าว
ไอ้โก้ตาย
เป็นหนูไม่ตาย
ก็ได้ไอ้โก้ไม่กระโดด
หนูไม่ตาย
เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าทุกคน
โอเค ได้
เซิร์ฟนี้ดูเหมือนจะสนับสนุนการใช้ปืนเกินโปรเกินไป
โอเค
แต่โอ้ก้อนหินใหญ่ขึ้น
อาระอุง
เกมไหนดีอ่ะ เกมนี้ แอปกว่า อ้าว
ทุกคนขออนุญาตไป เข้าห้องน้ำแป๊บนะ
โอ อ้าว ใช่
มาแล้วทุกคน
อ่ะ ก็กังก็กังไม่เห็นหนูเหรอ ก็กังไม่เห็นหนูเหรอหนูอยู่นี่
ไม่เห็น กดออกแล้วเข้าใหม่ดีกว่า
โอเค อ่ะเท่าไหร่ อ่ะเอาตรงไหน อ้าวเป็นหนู
ก๊ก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 
ก็หนูเอารูปนี้นะ แล้วก็ออกทำไม เข้าใหม่
อือหือ
ไอ้ป้ากระดาษของตกไอ้ป้ากระดาษของควาย
ไปไปไปก่อน
อ่ะยังไม่มาเลย
เราไปล่าเจ้ากัน
หนูยังไม่มาเลย
อ้าวเหรอ
อ่ะ อ่ะไม่เหรอ
เร็ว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 
อ่ะ หนูวิ่งไม่ได้
จะบอกว่าน้องใช้ผลกากมากเลยทุกคน น้องใช้ผลระเบิดนะ แล้วก็ลืมบอกไปนะทุกคนว่า เออเรามีเล่นกับคนดูด้วยนะ ก็คือเราจะมีแบบ Discord เอาไว้ อ่า ก็อย่างที่บอกแหละว่าใครอยากเข้า Discord เราก็เข้าได้นะทุกคน ซึ่งก็จะมีบางช่วงที่เราจะเล่นกับ เอฟ ซี คนดูนะทุกคน
เรือเรือ ก็ก็กันหนูเป็นคนขับนะ ก็กันหนูเป็นคนขับนะก็กัน โอเคหนูเป็นคนขับ ไป แหวน อ้าว ก็กันเป็นคนขับเหรอ
ใช่
แล้วหนูแล้วหนูอ่ะ
อ่ะ
ก็ก็ก็กันอยู่อยู่เรือไปนะ
ไปแล้ว ทุกคน
อ้าว
เราต้องการล่าฉลาม
อ้าว แล้วก็หิน ก็กัน
ซึ่งก็ไม่รู้นะทุกคนว่าจะล่าไหวไหม
อ้าวแล้วก็กันอ่ะ อ่ะ
ไม่รู้
อยู่ไหน
ไม่รู้
ก็กันหันหน้ามาหน่อย ก็กันหันหน้ามาหน่อย อ้าว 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 คุณ
อืม
กัน
เอาเร็ว
ฮะ อ้าวแล้วก็กั้งอ่ะ แล้วก็กั้งอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
อ่ะ ไปแล้วขับเรือไปดีกว่า
เฮ้ยก่อนอย่าครับ
ค่ะ
ก่อน
เอ้ย ก็กัง
ห้ามขับเรือ
ก็ขับ
ขึ้นมา
หนูก็ขับเรือ
ไปเลยนะ ก่อน ก่อนอย่า ก่อน ทุกคนดูน้องดิโอเค ตกไม่รู้นะ
ไม่เกิด อ้าวไม่ตก อ้าว ฮัลโหล อ้าว
จะถึงเขตที่ห้าอยู่แล้วฉลามมันไม่เกิด
อ่ะ
ฉลามไม่เกิดแต่ปลาบินเกิดโอ้ my god
Oh my god. Oh my god. อ่ะนี่ อุ้ย
เอาแล้วก็ไหนก่อนบอกก่อนไอ้นี่ เร็วขึ้นมา
งั้นก็ต้องอ่ะอ่ะ อ่ะ
กระโดดขึ้นมา
ก็จะขึ้นมาไม่ได้ โอ้ย ว้าว ไปแล้วอยู่
ไปกันเลย
ไปกันเลยอุ อ้าว อ่ะ
อุ้ยเจ้าเกิด
ฮะ
จัดการ
แจ้งเกิดตัวกลาง
ก่อนใช้ดาบต่อสู้นะก่อนอัพพลัง
อ่ะ อ่ะ หนูหนู หนูหนู อ่ะอ่ะอ่ะก็ก็ฉลับไว้กัดหนูช่วยด้วย
รู้ไอ้ก็เห็นแล้ว
อ่ะ มา ใช้อันไหนดีอ่ะใช้อันนี้ดีกว่า
เออ
ขึ้นเรือไปดีกว่า
ก่อนอย่าขึ้นเรือ ก่อนจัดการ ก่อนต้องใช้หมัดเนี่ย
ได้
นี้
มา
โอเคนะ
โอเค
เร็ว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  เออ ไอ้ก็จะตายเร็ว
อ้าว
ไอ้ทะเลมันหายไปแล้ว เอาก่อน เร็ว เอ้ย
อ้าว
เรียบร้อย
ฮะ
ได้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 
เย้
อันนี้มันเปิดยังไง
อ้าวแล้วแล้วเรือ
เอื้อตาย
เอื้อ
เอาไปเช็คก่อน
หนูไม่ตาย อ้าว อ้าว
ทุกคนในอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาลองสุ่มผลกันก่อนดีกว่าว่า จะสุ่มยังไงนะทุกคน
คุณกับป้า
ว่าจะสุ่มผลได้อะไรนะทุกคน
คุณคุณอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราขอรอก่อนสักครู่ก่อนว่ายน้ำไปก่อนนะเนี่ยก่อนนะ เราจะมารอก่อนกันนะทุกคน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าสุ่มเราสุ่มได้ไหม
เปิดยังไงนะ
สุ่ม ซื้อ คุณต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงโอเค ไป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  ไปไปไป
อ้าว ก็กันอันนี้กดเปล่าเหรอ
ใช่
กดเต่า ไอ้หนูก็ขึ้นหัวเต่าเลย อ้าว
เรามาดูกันดีกว่าว่าเราคราฟออร่าสีอะไรได้แล้วบ้างเนี่ย สีมังกรยังไม่ได้ อ้าวเรามี เดี๋ยวนะเรามีสี ฮาคิสีคิซึเนะแล้วเหรอ จริงด้วย นี่ไงสีคิซึเนะ
กะกัง
นี่สวย สวยจัด สวยมากเลยสีคิซึเนะ
เอ้ย
อ๋ออ๋อลืมปิดเปิดฮาคิใหม่
โก
นี
กัง่
สีคิซึเนะเป็นไง
โกกังทำให้หนูตายเลย
ว่ายน้ำไปใหม่
โกกังทำให้หนูตาย
เอาก็ก่อนไม่ยอมขึ้นมาเองนี่ เอาใจ อย่างน้อยเราก็ได้มาละ แล้วก็ เราได้สีมังกรนะทุกคน เราต้องไปไล่เก็บไปไล่หา ตอนนี้มันมีสีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหมีแต่สี
สีส้ม
มีแต่สีที่แบบ
ไอโกจะเลือกอันไหนระหว่างอัน
ที่มันมีแบบนี้
เฮ้ยว่าไปแล้ว
ทุกคน เมื่อไรก่อนจะถึง
ถึงแล้วไงเนี่ย
สวัสดี สวัสดีสวัสดี ฮะ เขาจะให้อะไรเรา ไหนดูดิมีผลอะไรมาเทศ มีแต่ผลเกลือๆทั้งนั้นเลยเรา
ไอ้ไอ้ ก็หนูกดขึ้นไม่ได้ ไอ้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  กดขึ้นไม่ได้
ทุกคนอาจจะได้เสียงเราก็ขออภัยด้วยนะครับ
กดกลับ เอ้ย กดกลางทำให้หนูตายอีกแล้ว
เดี๋ยวดู นี่ถึงแล้ว
อ้าว ไอ้กดกันอยู่ไหน
มาดูกัน อุ๊ย ยอมรับ
แล้ว
มา มาดูกันว่า น้องกรณ์จะสุ่มได้ผลอะไรนะทุกคน นี่นะ น้องกรณ์ มาดูกัน ยังไงก็ไม่ได้ผลดีอยู่แล้วทุกคน ว้าว
ว้าว
ทุกคน
อ้าว
และนี่คือผลที่น้องกรณ์ได้
อ้าวกด
ผลบากีนะทุกคน
อ้าว อ้าว
เอ้าแล้วกรณ์กดวางทำไม เรียบร้อยมันเก็บไปแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้ว
อะไร
จุ่มใหม่ไม่ได้
ทุกคน ขอใส่ชุดพวกคุณบ้างได้ป่ะตอนอยู่ในเกม
โอเคทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ น่าจะนานแล้วแหละ คนดูน่าจะเบื่อกันแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขึ้นไปชั้นบนดีกว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย